ผลิตภัณฑ์ Mederma Intense Scar Gel นี้ไม่เพียงแต่เป็นเพียงครีมทาแผลเป็นธรรมดา แต่เป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังในการลดรอยแผลเป็น ส่วนผสมหลักเซพาลิน สกัดมาจากหัวหอมแดง ไม่เพียงแต่ลดรอยแดงและรอยแผลเป็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังพัฒนาด้วยเทคโนโลยีพิเศษที่ช่วยให้ผิวซึมซับตัวยาได้เร็วและลึกขึ้นอีกด้วย ครีมนี้มาในรูปแบบเจล นั่นหมายความว่าไม่มีความเหนียวหรือคราบขาวเมื่อทาบนผิวของคุณ ทำให้คุณรู้สึกสบายและผิวของคุณยังคงชุ่มชื้นอยู่เสมอ Mederma Intense Scar Gel เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีรอยแผลเป็นจากการผ่าตัดหรืออื่นๆ ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับทุกสภาพผิวและสามารถใช้ได้ทุกวัน ช่วยให้คุณดูแลรอยแผลเป็นได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ แม้ว่าราคาอาจสูงกว่าครีมทั่วไป แต่คุณภาพและประสิทธิภาพในการรักษารอยแผลเป็นทำให้มันมีคุ้มค่า คุณจะเริ่มเห็นผลการปรับปรุงภายในเพียง 14 วัน ทำให้เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการดูแลรอยแผลเป็นของคุณ